สวัสดีครับ ผมนะฮะ เอ่อตกเป็นเหยื่ออุปกรณ์บางตัวนะครับผม ก็ไม่แน่ใจอุปกรณ์ไหนนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะถูกควบคุมนะฮะ น่าจะถูกควบคุมด้วย คือแต่ก่อนผมไม่รู้ว่า คือผมรู้เลยว่าแต่ก่อนมันไม่ใช่นิสัยของผมอะ คือน่าจะมานานแล้วนะ น่าจะอาจจะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะฮะ คือมันดูเหมือนมันไม่ใช่ตัวตนของเรานะฮะ การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างการแสดงอารมณ์ต่างๆ มันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่นิสัยเราตั้งแต่เราเกิดมาอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกควบคุมมานานแค่ไหนนะฮะ จนมาถึงปีสองห้าห้าเก้านะฮะ ก็ได้ยินเข้ามาเป็นคลื่นเสียงเข้ามา เราก็ คือเรารู้ว่าถูกควบคุมอะแต่เราไม่รู้ว่าคือระบบอะไรนะฮะ จนเข้ามาเจอกลุ่มในกลุ่มของ Stop My Control นะฮะ จนเข้ามาเจอในกลุ่ม Stop My Control เมื่อปีหกสี่เนี่ย เมื่อไม่นานเนี่ย นะฮะ <coughs> พอเข้ามาเจอกลุ่มปุ๊บก็หาดูข้อมูล บางคนเขาบอกว่าอุปกรณ์ V ทู K My Control นะฮะ บางคนเขาว่าเอ๊ะเครื่อง เอ็ม เค นะฮะ แต่เครื่องควบคุมจิตใจเขาว่าน่าจะเป็นของ ไอ เอ็น เอ็ม นะฮะ ที่ใช้ในการเอ่อรีโมทคอนโทรลอะไรเนี่ยฮะ คือตอนนี้คือโดนหนักนะฮะ อุปกรณ์คลื่นความถี่เขาว่า หนึ่งถึงสามพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะฮะ คือคลื่นเสียงที่เข้ามาคือผมไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนใช้นะฮะ ได้มีการข่มขู่ขู่กรรโชกทรัพย์ผมนะฮะ ได้มีการขู่กรรโชกทรัพย์ ได้มีการพูดว่า เอ่อ คือมันควบคุมอ่ะ คือพอเราโดนควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง คือเราเราไอ้นี่มานานแล้วนะฮะ บางคนคนเข้ามาหาเรา คนเข้ามาหาเรา คือเราก็ได้ยินนะ ว่ามีคนเขาสั่งอย่างนั้นอ่ะ สั่งคนนั้นอ่ะทำอะไรนะฮะ และทีเนี้ย เอ่อ มีการว่าจะอุ้มผมไปเรียกค่าไถ่นะฮะ ว่าจะอุ้มผมไปเรียกค่าไถ่กับหน่วยงานราชการนะฮะ แล้วก็มีการแอบอ้างนะฮะ มีการแอบอ้างโดยการใช้เทคโนโลยีหรือคลื่นความถี่นี้ แอบอ้างเป็นเบื้องสูงอีกต่างหากนะฮะ แอบอ้างเป็นเบื้องสูงอย่างนั้น แอบอ้างเป็นเบื้องสูงอย่างนี้นะฮะ กล่าวร้ายป้ายสีคนไปทั่ว ดัดแปลงความคิดสลับความคิดนะฮะ หลักฐานทุกอย่างที่มีการออกไปที่หลุดออกไปผมไม่เห็นนะฮะ แต่มันเหมือนมีคนเกินเกินเข้าหูผมนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าอุปกรณ์ตัวนี้หน่วยงานไหนเป็นคนตรวจเป็นคนดูแลนะฮะผม ก็มีการขู่ขู่หลายอย่างนะครับผม ผมได้มีการร้องเรียนไปที่กสทชนะฮะ แล้วก็บังเอิญว่ากระทรวงยุติธรรมเขาเห็นเอกสารผม เขาก็เลยขอเอกสารนั้นไปตรวจสอบนะฮะ ยังไงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบทีครับเรื่องนี้ครับ